ในการใช้ Filter นั้นมีการใช้ Filter Text Contain ที่น่าสนใจอยู่นิดหนึ่งครับตรงที่ว่า สามารถกรองหรือว่าคัดเลือกนะครับ เฉพาะคำคำนั้นหรือว่าอักษรตัวนั้น ตัวเลขตัวนั้น ตัวเลขกลุ่มนั้น หรือว่าอักษรกลุ่มนั้นคำคำนั้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เช่นนะครับ ผมต้องการจะค้นหาคำว่า Bangkok นะครับ ให้แสดงขึ้นมาว่ารายการไหนก็ตามที่มีคำว่า Bangkok อยู่ด้วยอย่างนี้นะฮะให้ปรากฏขึ้นมาในตารางนี้นะกรองเอาเฉพาะคำที่บอกว่าประโยคที่มีคำว่า Bangkok ถ้าเราไปค้นทีละตัวก็จะค่อนข้างเสียเวลานะครับ ใน Excel มีวิธีการง่ายๆ ดังนี้นะครับ อันดับแรกไปทำ Filter ก่อนนะครับ จากนั้นก็คลิกไปที่ Filter ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ไปเลือก Text Filter นะครับ แล้วก็ไปเลือก Contain ตรงนี้นะครับ Contain ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ตรงนี้ Key Bangkok เข้าไปนะครับ ในสิ่งที่เราต้องการนั่นเองนะครับ แล้วก็ Key Bangkok เข้าไปนะครับ จากนั้นก็คลิกโอเค Excel ก็จะกรองเอาคำว่า Bangkok ขึ้นมานะครับ ทุกๆประโยคที่มีคำว่า Bangkok ในคอลัมน์นี้นะครับ ไม่ว่า Bangkok จะอยู่ข้างหน้าประโยค อยู่ตรงกลางประโยค อยู่ข้างท้าย หรือว่าอยู่ตรงไหนก็ตามนะครับ ของประโยคก็ของกลุ่มคำในแถวนั้นๆ ในคอลัมน์นั้นๆนะครับ ทุกๆแถวนะครับ ก็จะกรองขึ้นมานะครับ ก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ